เปิดตัวกันไปแล้วเมื่อคืนนะครับกับ iPhone SE ปี 2020 เป็น iPhone ตัวใหม่นะครับที่จะเข้ามาแข่งแย่งตลาดของตัวเองนะครับกับ iPhone 11 ในปีนี้ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับกับ iPhone SE ปี 2020 นะครับที่มีหน้าตานะครับหน้าตาแบบเดิมนะครับกับ iPhone 8 มีขนาดหน้าจอ 4.7 นิ้วนะครับมาพร้อมกันกับ Touch ID นะครับที่ต้องบอกว่ามาถูกที่ถูกเวลานะครับมาถูกจังหวะ เพราะว่าช่วงนี้เราอาจจะไม่สะดวกกับการใช้ Face ID นะครับในการปลดล็อกด้วย iPhone รุ่นใหม่ๆนะครับอย่าง iPhone 11 เนี่ยมันต้องใช้ Face ID ในการที่จะปลดล็อก iPhone SE ตัวใหม่เนี่ยใช้ Touch ID ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดหน้ากากออกมาแล้วก็มาสแกนใบหน้านะครับทำให้เราสามารถที่จะปลดล็อก iPhone ของเราได้อย่างสะดวกง่ายดายมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความแม่นยำมีความปลอดภัยที่สูงในระดับหนึ่งนะครับ ตัว iPhone SE ปี 2020 ตัวใหม่เนี่ยมันใส่ไส้ในที่สุดแรงนะครับ ก็นั่นก็คือชิป A13 นะครับ ซึ่งเป็นชิปตัวเดียวกันกับ iPhone 11 ใครชื่นชอบชิปแรงๆนะครับที่จะเอาไว้ใช้เล่นเกมเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าจะพึงพอใจมากเลยทีเดียว ตัว iPhone SE ปี 2020 เนี่ยเขามีแบตเตอรี่เพียงแค่ 1,600 กว่ามิลลิแอมซึ่งมันก็อาจจะน้อยไปนิดนึงกับชิปประมวลผลที่มันมีความแรงขนาดนี้ ก็ต้องรอดูกันครับว่าในลักษณะการใช้งานจริงแล้วเนี่ย iPhone SE ปี 2020 กับชิป A13 แล้วก็แบตเตอรี่ที่มีขนาดเพียงแค่ 1,600 มิลลิแอมเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้พ้นวันหรือเปล่า ในส่วนของกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ กล้องหลังเนี่ยกล้องหลักมันเนี่ยเขาก็ใช้กล้องความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มี f-stop ที่ 1.8 ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะน่าพึงพอใจนะครับ แต่ว่าส่วนที่อาจจะน่าแบบผิดหวังเล็กๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องของกล้องหน้าที่ใส่มาเพียงแค่ 7 ล้านพิกเซล เป็นโมดูลตัวเก่านะครับที่ใช้ใน iPhone 8 นั่นเองนะครับ มี f-stop อยู่ที่ 2.2 แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือในโหมดกล้องเนี่ยของกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ย iPhone SE ปี 2020 เขาใส่โหมด Portrait มาให้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย เอาใจคนที่ชอบถ่ายภาพ Portrait แบบหน้าชัดหลังเบลออะไรอย่างเงี้ยให้กับ iPhone SE ปี 2020 เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่ากล้องหน้าเนี่ยมันจะมีความละเอียดเพียงแค่ 7 ล้านพิกเซลเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามาใช้โหมด Portrait แล้วเนี่ย มันก็จะช่วยละลายในส่วนที่มันไม่ค่อยสวยงามออกไปได้ แล้วก็เชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนนะครับอาจจะชื่นชอบกล้องหน้าที่มันมีความละเอียดเพียงแค่ 7 ล้านพิกเซลเนี่ย เพราะว่ามันจะลบ ตำหนิรอยแผลเป็นอะไรต่างๆ ที่มันอยู่บนใบหน้าของเราออกไปได้อย่างค่อนข้างหมดจด เพราะว่าความไม่คมชัดของมันนั่นเองนะครับ ตัวเครื่องนะครับมีแรมมาให้3จิก ซึ่งถามว่าเพียงพอไหมก็ถ้าเกิดว่าเราใช้งานเพียงแค่ทั่วๆไปนะครับ เราใช้งานมันไม่ได้หนักหน่วงอะไรมากเนี่ย มันก็อาจจะเพียงพอนะครับ เพียงแต่ว่า ซึ่งส่วนที่น่าสนใจสุดๆของ iPhone SE ปี 2020 เนี่ยนั่นก็คือเรื่องของราคาครับ iPhone SE นะครับเปิดราคามาที่ 14,900 บาทนะครับในรุ่น 64 จิกแล้วก็ 16,900 บาทในตัว 128 จิกและตัวท็อปสุดนะครับ 256 จิกเนี่ยเปิดราคามาที่ 29,000 บาท ก็ต้องบอกว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะครับถึงแม้ว่าในตัว 256 จิกเนี่ยมันอาจจะดูแอบแพงไปบ้างนะครับเพราะว่ามันหลุด 20,000 ไปเนี่ยถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่ราคาสักประมาณ 19,900 บาทเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวเพราะว่าตัวเลขมันยังดูแบบไม่ถึง 20,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง iPhone SE ปี 2020 นี้นะครับเชื่อว่าจะต้องเข้ามาทำตลาดกันไปอีกยาวนานอย่างน้อย 3 ปีแน่ๆนะครับเมื่อเราเทียบกันนะครับกับ iPhone SE ตัวที่แล้วนะครับซึ่งก็ทำตลาดยาวนานนะครับประมาณ 3 ปีเป็นอย่างน้อยเหมือนกันเชื่อว่าคนที่ชื่นชอบ iPhone ราคาประหยัดแล้วก็มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างเพียบพร้อมนะครับค่อนข้างดีมากพอสมควรกับการที่มันเป็น iPhone ที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า iPhone ปี 2020 เนี่ยน่าสนใจในการซื้อหามาใช้มากมายนะครับเพราะว่า 2 อย่างหลักๆที่สำคัญเนี่ยนั่นก็คือชิป A13 กับระบบ iOS ของ iPhone เนี่ยมันน่าดึงดูดใจให้คนที่อยากจะใช้ iPhone เนี่ยมาเลือกใช้ iPhone SE ปี 2020 ได้เป็นอย่างดีแล้วล่ะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับ iPhone SE ปี 2020 ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เราพบกันใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ